สวัสดีจ้ะ เช้านี้สมใจจะพาเพื่อนๆไปเก็บบวบนะ ไปจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ดูนี่ วันนี้ก็มาเก็บนะ กล้วยก็ใบเยอะ ตัดออกซะบ้างเดินยาก ถ้าไม่เก็บมันก็จะแก่ อืม ลูกงองอก็มี ก็ต้องเก็บ อันนี้ยังเล็กอยู่ ต้องไล่เก็บให้หมดนะ ก็พอได้ต้มกิน ฝนฝนเนาะ มันก็จะออกเรื่อยๆแหละ อย่างนี้ก็ใช้ได้นะ ถ้าเอาไว้ค้างก็หนัก ค้างสมใจก็เริ่มเอ็นแล้ว เออเนี่ย ดีว่าปักเอาไว้ลึก ยังพอทำเนามั้ง หรือยังไงเนาะ ขนาดว่าปักเอาไว้ลึกนะ ก็แรงผู้หญิงนี่แหละ ก็ไม่ได้ห่อ มันก็จะตกใจบ้าง ได้ห้าลูก เดียวอยู่เบาๆ หันไปหันมาไปถูกยางกล้วยเขาละกล้วย ต้องค้ำทาง ดินมันหลวมนะ ค้ำไปค้ำมาพังไปอีกหรอ อืม ก็จะดูเก็บมะเขือไปด้วยเลย บางทีทำอะไรกินได้เดียวปล่อยให้แก่คาต้นนะ นั่นฝนตกมากๆล้มซะแล้ว ขนาดเอาใบออกก็ยังไม่ฟังนะ ก็ไม่เป็นไร เห็นไหม ก็ดึงนึกแล้วว่ามันจะล้มแหละ ก็ปล่อยให้เขาล้มไปเลย ก็เดินขึ้นมาแล้วก็เก็บเก็บไปให้หมดแหละ ช่วงนี้ฝนตกก็ไม่ทำอะไรนะ เก็บแต่ผลผลิตเอา อืม นิดๆหน่อยๆก็เป็นกับข้าวได้ ฝนตกทั้งคืนนะเมื่อเช้าเมื่อคืนนี้ ต้นต้นทุเรียน ก็ปลูกเป็นเพื่อนต้นทุเรียนมันก็ได้ผลประโยชน์ไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่ง เราจะกินอะไรเราก็ปลูกปลูกไป ไม่ต้องไปเจาะจงจะได้กินหรือไม่ได้กินไม่ต้องไปสนใจ ได้กินก็ดีไม่ได้กินก็ช่างไม่เป็นไร ก็มีลูกอ่อนๆ เยอะแล้ว อันนี้ก็ ต้น ใบมะกรูด นี่เห็นไหม ก็ไม่ประสงค์ที่จะกินก็ปล่อยไว้ ก็ไม่รู้ว่าสับปะรดที่ถูกคลุมนี่เขาจะมีอาการขนาดไหน เดินดูสักครู่ เออ มันก็ถูกคลุมอยู่อย่างนั้น ปล่อยไป กินไม่ไหว เยอะเกิน ต้นทุเรียน นี่ข้างหลังบ้านแหละ อันนี้ก็เป็นต้นเงาะนะ แต่ไม่รู้ต้นเงาะหรือต้นอะไรดูใบมันยาว เขาบอกว่าเงาะสามปี แต่ดูแล้วมันจะเป็นต้นเงาะต้นอะไรก็ไม่รู้ ใบไม่เหมือนใบเงาะเลย มันยาว ใบเหมือนจะเป็นใบลิ้นจี่มากกว่า ดูเพื่อนๆ มันเป็นเงาะหรือเป็นลิ้นจี่กันแน่ สมใจก็งงกับแม่ค้า เห็นไหม ก็ยังงงกับต้นนี้อยู่นะ ค่อยมาดูกันต่อไปว่าเป็นต้นอะไรนะ อีกไม่นานก็คงจะออกลูกให้เห็นหรอก ไลฟ์นี้ขอจบเท่านี้ก่อนจ้ะ สวัสดีจ้ะ